โซเชียลมีเดียร่างทรงเสกแร่กายสิทธิ์จากดวงตา
เฮ้ย
ปกติเขาเสกจากมืออันนี้เขาบอกมาจากตาเลย
ใช่ อ๋อเหรอ
มายังไงมายังไงเอาดูค่ะ
เอาไปดูฮะ
นะและถ้ากายสิทธิ์อ่ะอาจารย์ต้องเรียกจากไหนมา
จากดวงตาครับ
ดวงตาเลยนะเอาละครับเชิญครับต้องใช้คาถาอะไรนะ
ต้องบอกครูบาอาจารย์เลยครับ
เอาเลยครับเชิญนิมนต์ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอเตพระธัมมังปฏิเตพระสังฆังปฏิเตเด้อขอชมเด้อ ไปทำ มาเด้อครูบาอาจารย์
แร่กายสิทธิ์ที่เสกออกมาจากตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ใหญ่มากแต่มันออกมาเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะคุณเห็นไหมที่ออกมาที่ฝ่ามือแล้วมันออกมาได้ยังไงอ่ะ
ให้ปู่ฤาษี
น่าสงสัย
เขาบอกมัน ออกมาจากตาแบบนี้เลยปึ๊บออกมาแบบนี้เลยอ่ะ
ที่กงหรือว่านามหนึ่งอาจารย์ชูขอบุญ
อืม
เอาเขาก็บอกว่าเขาเสกออกมาจากดวงตานี่นะคะแต่ท่านอาจารย์ท่านนี้ชื่อว่าอาจารย์ชูค่ะฤาษีจี้กงอยู่ที่ตำบลละมูลอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
บารมีแก่ ปู่ฤาษีเนงกวางบัดนี้จะเอาแร่กายสิทธิ์ที่ ใส่ไว้ในดวงตาออกมาให้เขาชม ขอบารมีแก่ครูบาอาจารย์จงมาช่วยอวยพรให้สำเร็จ
ครับ
คนแถวนั้นเขาว่ากันว่าอาจารย์
ความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยสาธุอาราโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแก่ครูบาอาจารย์ที่สถิตสถานวิชาอาคม
มีลักษณะเป็นจอมขมังเวทอะค่ะสามารถฝังเข็มทอง ฝังแร่
ให้ปู่ฤาษี
ถอดของออกจากตัวคนได้
ที่
อา
จากในคลิปนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าท่านทำพิธีสวดมนต์บอกกล่าวครูบาอาจารย์จากนั้นก็เหมือนบีบน้ำตาออกมาบีบ
กงหรือว่านามหนึ่งอาจารย์ชูขอบุญบารมีแก่ ปู่ฤาษีเนงกวางบัดนี้จะเอาแร่กายสิทธิ์ที่
อา
ใส่ไว้ในดวงตาออกมาให้เขาชม
น้ำตาออกมาที่มือแต่หยดน้ำตาออกมามันไม่ได้เป็นน้ำอ่ะคุณ
ขอบารมีแก่ครูบาอาจารย์จงมาช่วย
เออ
มันเป็นแร่เป็นก้อนออกมา
อวยพรให้สำเร็จความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุค
ครับ
ปรากฏว่าโอ้โหผู้คนเห็นแล้วก็
รับ
ครับเดี๋ยวเราจะ
ตกอกตกใจอะค่ะลักษณะมันเหมือนแร่เป็นเม็ดเล็กๆๆๆเนี่ยนะเขาใช้
เนาะ
แล้วฝังชมแล้วก็โปรดใช้
คำว่าธาตุกายสิทธิ์
เออ
ธาตุกายสิทธิ์นะใครได้ไปจะทำให้ร่างกายแข็งแรง
วิจารณญาณในการชมในการดูนะฮะ ครับไม่เชื่อไม่มีปัญหาครับ
อืม
มีพลังค่ะ หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยบอกว่าเรื่องมันจริงหรือเปล่าอ่ะ
เนาะ
บางคนเขาก็เข้ามายืนยันนะบอกว่าอาจารย์ชูฤาษีจี้กงท่านเนี้ยเป็นจอมขมังเวทของจริง
เออ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชมนะคะเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมเราก็นำเสนอให้ดูแบบเพลินๆในช่วงเช้าๆแบบนี้
ครับ เออ
ตา
เนาะ
เนาะๆๆอย่าไป
ขอนอบน้อมแก่ครูบา
เนาะ
ซีเรียสกับข่าวบ้างนะบางทีดูแล้วก็แบบปล่อยผ่านบ้างก็มีแต่ถ้าจะคิดเพิ่มเติมไปหาข้อมูลกันได้
อาจารย์ที่สถิตสถานวิชาอาคม ให้ปู่ฤาษี ที่กงหรือว่านามหนึ่ง
ได้
ยังไงซะเดี๋ยวเรื่องราวพวกนี้เราชอบตามติดให้ดูอยู่แล้ว
อาจารย์ชูขอบุญบารมีแก่
หรือว่า LINE เนี่ยแสดงความคิดเห็นได้ตลอด
ก็ส่งกันมาได้แชร์ความรู้แชร์ข้อมูลกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับที่